วะคัมภีนี
ยา
จิตจายา
ที่อยู่เมืองบัวขอรัตนาเอาตนตัวพระลับลาดกุศลสอดติเทวะทัจกะปะตะกัง อาสาธารณะสัพพโลตุนู
เป็นที่ปริปุณสัพพติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตัง
เทปัสสนาธัมเมปัสสนา พยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตสัพพะโตเตภวันตุ
ถ้าเล่งแห้งไปหลัง
ปล่อยทั้งหมด ปล่อยทั้งหมดหลังเลย
สำหรับพิธีในวันนี้เรียกว่าเป็นพิธี ที่กรวดน้ำมหาทานตุงหลวงพระธาตุแช่แห้งเพราะว่าในวันนี้เป็นต้นไปก็จะมีพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมแห่น้ำสงพระธาตุครัวทานจากทั่วจังหวัดทั่วภาคเหนือและทั่วประเทศการกรวดน้ำนั้นเนี่ยเป็นการอุทิศบุญกุศลนี้เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณไปหายังแก่บรรพบุรุษชนซึ่งเป็นเวลา หกร้อยหกสิบหก ปีแล้วที่เราไม่ได้ทำพิธีเหล่านี้